กองทุนรวมคืออะไร กองทุนรวมคืออะไร คือเครื่องมือในการลงทุนรูปแบบหนึ่งที่ผู้ลงทุนหลายๆคนนำเงินลงทุนมารวมกันและมอบหมายให้มืออาชีพซึ่งก็คือบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน บลจ.ที่มีความเชี่ยวชาญในการจัดการลงทุนและได้รับใบอนุญาตจากกลลิง ตเต่า เป็นผู้บริหารจัดการเงินลงทุนก้อนนั้น เปรียบได้ง่ายๆเหมือนบริษัททัวร์ที่จัดการไกด์ ยานพาหนะและสถานที่พักและนำพาผู้ลงทุนทั้งหมดเดินทางไปด้วยกันเพื่อให้ไปถึงจุดหมายปลายทางการเงินตามที่คาดหวังไว้ ในการจัดตั้งกองทุนรวมบลจ.จะยื่นรายละเอียดของโครงการจัดการกองทุนรวม ซึ่งรวมถึงนโยบายการลงทุนเพื่อขอจัดตั้งกองทุนรวมกับกลลิง ตเต่า เมื่อได้รับอนุญาตแล้วบลจ.ก็จะออกและเสนอขายหน่วยลงทุนของกองทุนรวมให้กับผู้ลงทุนเมื่อเสร็จสิ้นการขายก็จะนำเงินค่าขายหน่วยลงทุนที่ได้มารวมเป็นกองทรัพย์สินและนำมาจดทะเบียนเป็นกองทุนรวมกับกลลิง ตเต่า ซึ่งจะทำให้กองทุนรวมมีสถานะเป็นนิติบุคคลแยกต่างหากจากบลจ.ทันที ซึ่งหากบลจ.ที่บริหารกองทุนรวมเกิดประสบปัญหาด้านการเงินหรือปิดกิจการ ทรัพย์สินของกองทุนรวมก็จะไม่ถูกกระทบ หลังจากนั้นบลจ.จะนำเงินลงทุนของผู้ลงทุนไปลงทุนในหลักทรัพย์และทรัพย์สินต่างๆ เช่นหุ้นกู้พันธบัตรรัฐบาลเป็นต้นเพื่อนำดอกผลกลับคืนมาสู่กองทุนรวมนั้นต่อไป ประเภทและนโยบายของกองทุนรวม กองทุนรวมจะมีทั้งแบบกองทุนปิดและกองทุนเปิด โดยกองทุนปิดคือกองทุนรวมที่ขายหน่วยลงทุนให้ผู้ลงทุนเพียงครั้งเดียวและกำหนดอายุของกองทุนรวมเอาไว้เช่น 3 ปี 5 ปีเป็นต้นเมื่อผู้ลงทุนซื้อกองทุนปิดจะต้องรอจนกว่าจะครบอายุของกองทุนรวมจึงจะสามารถถ่ายถอนหน่วยลงทุนคืนได้ส่วนกองทุนเปิดคือกองทุนรวมที่ผู้ลงทุนสามารถซื้อขายหน่วยลงทุนได้ตามช่วงเวลาที่บลจ.กำหนดเช่นทุกวันทุกสัปดาห์เป็นต้นและไม่มีกำหนดอายุสิ้นสุดไว้จึงเป็นกองทุนรวมที่ค่อนข้างคล่องตัวเพราะผู้ลงทุนสามารถเข้ามาซื้อขายได้ในเวลาที่ต้องการ สำหรับนโยบายการลงทุนของกองทุนรวมก็จะมีหลากหลาย เช่นกองทุนรวมตราสารทุนเน้นลงทุนในหุ้นกองทุนรวมตราสารหนี้เน้นลงทุนในตราสารหนี้หรือกองทุนรวมผสมเน้นลงทุนทั้งตราสารทุนและตราสารหนี้ นอกจากนั้นยังมีกองทุนรวมพิเศษอื่นๆอีก เช่นกองทุนรวมตลาดเงิน คือกองทุนรวมที่เน้นลงทุนในเงินฝากหรือตราสารหนี้ที่มีคุณภาพอายุคงเหลือไม่เกิน1 ปีกองทุนรวมคุ้มครองเงินต้นที่เน้นคัดเลือกหลักทรัพย์ที่จะลงทุนอย่างระมัดระวัง เพื่อมุ่งหวังที่จะคุ้มครองเงินลงทุนเริ่มต้น กองทุนรวมมีประกันที่จัดให้มีบุคคลที่สามมาค้ำประกันเงินลงทุนให้ผู้ลงทุน กองทุนรวมที่ลงทุนในต่างประเทศ ซึ่งจะนำเงินไปลงทุนในหลักทรัพย์หรือตราสารทางการเงินต่างๆในต่างประเทศเพื่อกระจายความเสี่ยงหรือกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ซึ่งจะลงทุนในอสังหาริมทรัพย์หรือสิทธิการเช่าอสังหาริมทรัพย์เป็นต้น มูลค่าและผลตอบแทนของกองทุนรวม การดูมูลค่าเงินลงทุนของกองทุนรวมจะดูได้ที่มูลค่าของกองทุนรวมทั้งกองทุนหรือที่เรียกกันจนคุ้นหูว่ามูลค่าทรัพย์สินสุทธิของกองทุนรวม Net Asset Value NAV หรือ NAV ซึ่งคำนวณได้จาก ดอกจันผลตอบแทนที่กองทุนรวมได้รับได้แก่เงินปันผลดอกเบี้ยรับกำไรจากการลงทุน Capital Gain ดอกจันดอกจันค่าใช้จ่ายของกองทุนรวมเช่นค่าธรรมเนียมการจัดการ Management Fee ค่าธรรมเนียมผู้ดูแลผลประโยชน์ เป็นต้น หากจะหา NAV ต่อหน่วยก็นำจำนวนหน่วยลงทุนทั้งหมดของกองทุนรวมมาหารมูลค่า NAV โดยบลจ.จะต้องคำนวณ NAV และ NAV ต่อหน่วยทุกสิ้นวันทำการ ทั้งกรณีของกองทุนรวมปิดและกองทุนรวมเปิด เนื่องจาก NAV จะมีการเปลี่ยนแปลงทุกวันและเป็นตัวสะท้อนผลการดำเนินงานของกองทุนรวมว่าเป็นบวกหรือลบ คือได้กำไรหรือขาดทุนสำหรับกองทุนรวมแบบเปิดจะมีการประกาศมูลค่า NAV ให้ผู้ถือหน่วยลงทุนทราบในวันทำการถัดไป ทางหนังสือพิมพ์รายวันหรือเว็บไซต์ของบลจ.เองส่วนกรณีกองทุนรวมปิดบลจ.จะประกาศมูลค่า NAV ของเฉพาะวันทำการสุดท้ายของเดือนเท่านั้น ผลตอบแทนที่กองทุนรวมจะได้รับจากการนำเงินไปลงทุนในหลักทรัพย์ประเภทต่างๆ ได้แก่เงินปันผลหุ้นเพิ่มทุนดอกเบี้ยรับและกำไรส่วนเกินทุนหรือ Capital Gain และสำหรับผลตอบแทนที่ผู้ลงทุนจะได้รับจากการลงทุนก็ได้แก่ เงินปันผล กรณีกองทุนรวมมีนโยบายจ่ายเงินปันผล หรือ Capital Gain กรณีที่ขายหน่วยลงทุนออกไปตอนที่มูลค่าหน่วยลงทุนเพิ่มขึ้น อย่าลืมว่ากองทุนรวมไม่ใช่เงินฝากแม้จะขายผ่านธนาคารพาณิชย์ก็ตาม การลงทุนในกองทุนรวมอาจมีโอกาสที่ผู้ลงทุนจะไม่ได้รับเงินต้นคืนครบจำนวน ยกเว้นกองทุนรวมบางประเภทที่มีนโยบายคุ้มครองเงินต้น เนื่องจากมูลค่าของกองทุนรวมมีการปรับขึ้นหรือลดลงได้ตามมูลค่าของตราสารทางการเงินหรือทรัพย์สินที่กองทุนรวมไปลงทุนในแต่ละวัน ผู้ถือหน่วยลงทุนจึงอาจขาดทุนได้หากมีความจำเป็นต้องขายหน่วยลงทุนในช่วงที่ NAV ของกองทุนปรับลดลง อย่าลืมว่ากองทุนรวมไม่ใช่เงินฝาก